สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูวายนะคะ จะมาสอนในรายวิชาการคำนวณต้นทุนเพื่องานอาชีพนะคะ ในบทที่หนึ่งนะคะ จะเป็นในเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับต้นทุนในงานอาชีพนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ มาดูสาระสำคัญกันก่อนนะคะสำหรับในบทที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีสาระสำคัญอยู่ทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันนะคะ อันแรกก็จะเป็นในเรื่องของความหมายความสำคัญแล้วก็ประเภทของงานอาชีพนะคะ ตัวที่สองก็คือความหมายของต้นทุนในงานอาชีพเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ตัวที่สามก็จะเป็นประเภทของต้นทุนในงานอาชีพนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ และอันสุดท้ายก็คือการจำแนกต้นทุนในงานอาชีพนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันในส่วนของตัวแรกนะคะ ความหมายความสำคัญแล้วก็ประเภทของงานอาชีพนะคะอ่ะความหมายของงานอาชีพนะคะ ตามความหมายของพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยนะคะ เขาให้ความหมายของคำว่าอาชีพไว้ว่ามันคือการเลี้ยงชีวิตนะคะ การทำมาหากิน งานที่ทำเป็นประจำเพื่อเลี้ยงชีพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยสรุปได้ว่าอาชีพนะคะ คือการทำมาหากินในงานที่ทำเป็นประจำเพื่อทำให้เกิดรายได้สำหรับการเลี้ยงเลี้ยงชีวิตของตนเองแล้วก็ครอบครัวนะคะในส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นในเรื่องของความสำคัญของงานอาชีพนะคะ เขาบอกว่าการประกอบอาชีพเนี่ยเป็นการทำมาหากินเพื่อดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกคนเลยนะคะ ความสำคัญของงานอาชีพเนี่ยก็จะมีดังนี้นะคะ ตัวแรกก็คือพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น พัฒนายังไงนะคะ ก็อย่างเช่นทำให้เรามีรายได้ในการศึกษานะคะ สามารถซื้อบ้านหรือสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวได้นะคะ ข้อที่สองก็คือเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาความก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ก็ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าในปัจจุบันนี้นะคะ เราเนี่ยทำงานตำแหน่งในพนักงานจัดส่งสินค้านะคะ แล้วก็อีกสักแป๊บหนึ่งค่ะเราก้าวขึ้นไปเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดส่งสินค้าแบบนี้เนาะ อันนี้คือความก้าวหน้าในการงานอาชีพนะคะ ความก้าวหน้าในงานอาชีพเนาะ ในส่วนของข้อที่สามนะคะ ฝึกตนเองให้มีภาวะความเป็นผู้นำนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าได้รับการคัดเลือกขึ้นเป็นผู้นำของหน่วยงานเนี่ย ยิ่งจะแบบสุดยอดเลยนะคะ เป็นการฝึกตัวเองให้มีภาวะความเป็นผู้นำนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่ประเทศชาตินะคะ เนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเสียภาษีรายได้จากการทำงานอาชีพนะคะ เพื่อให้รัฐบาลเนี่ยนำเงินภาษีตรงนี้นะคะ ไปพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของประเภทของงานอาชีพนะคะ ประเภทของงานอาชีพนะคะสาสามารถแบ่งได้ออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะคะ ตัวแรกนะคะก็คืออาชีพข้าราชการนะคะ อาชีพข้าราชการก็เป็นอาชีพที่รัฐบาลนะคะทำการจ้างเพื่อทำหน้าที่ให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นครูหมอพยาบาลทหารตำรวจนะคะ ก็จะได้รับรายได้หรือว่าค่าตอบแทนเนี่ยเป็นเงินเดือนนะคะสำหรับอาชีพข้าราชการเนาะ ประเภทที่สองนะคะก็คืออาชีพอิสระหรือว่าอาชีพส่วนตัวนั่นเองนะคะ อาชีพอิสระหรือว่าอาชีพส่วนตัวเนาะเป็นการประกอบอาชีพของตนเองนะคะ โดยที่มีการลงทุนด้วยตัวเองนะคะ เป็นผู้ดำเนิน กิจการแล้วก็เป็นนายตัวเองนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสามธุรกิจได้ดังนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งก็คืออาชีพธุรกิจบริการนะคะ อาชีพธุรกิจบริการหรือว่า service career นะคะอ่าภาษาอังกฤษมาละเนาะ เป็นธุรกิจที่ให้บริการกับลูกค้านะคะ ไม่มีสินค้าอยู่ในการดำเนินธุรกิจนะคะ จะเป็นการให้บริการตามคำสั่งของลูกค้านะคะ โดยที่จะเน้นความต้องการของลูกค้าเป็นหลักว่าลูกค้าต้องการทำอะไรนะคะ อาชีพนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นพวกร้านเสริมสวยนะคะ ร้านซ่อมรถอะไรแบบนี้เนาะ ประเภทที่สองนะคะ อาชีพซื้อขายสินค้านะคะ อาชีพซื้อขายสินค้าหรือ trading career นะคะ โอ้ อาชีพ trading career เนี่ยเป็นธุรกิจที่ซื้อสินค้ามาเพื่อขายนะคะ โดยจะมีสินค้าที่ซื้อมาเนี่ยเป็นสินค้าที่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีการนำออกจำหน่ายตามสภาพที่ซื้อมาเลย หรือที่เขาเรียกอีกธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจอาชีพธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ ก็คือเราซื้อของสำเร็จมา เป็นยังไงสภาพเป็นยังไงก็ขายออกไปแบบนั้นเลยนะคะ อ่ะต่อไปประเภทที่สามก็คืออาชีพผลิตสินค้าหรือว่าอุตสาหกรรมนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า manufacturing career นะคะ เป็นอาชีพที่มีการนำสิ่งของนะคะ ที่ซื้อมาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัตถุดิบเนี่ยมาผ่านกระบวนการขั้นตอนต่างๆ มีการแปรสภาพนะคะ เพื่อให้ได้มาเป็นสินค้าสำเร็จรูปเนาะ ตัวที่สามนะคะก็คือประเภทที่สามนะคะ อาชีพลูกจ้างนะคะ อาชีพลูกจ้างเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอาชีพที่ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการนะคะ จะทำงานโดยปฏิบัติตามคำสั่งของปฏิบัติตามคำสั่งหรือว่าทำตามหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายนะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะได้รับค่าตอบแทนเป็นรายเดือน รายชิ้น หรือว่ารายสัปดาห์ตามงานที่เราได้รับมอบหมายมานะคะ งานอาชีพที่กล่าวมาในที่นี้เนี่ยจะมุ่งไปที่การประกอบอาชีพอิสระนะคะ ที่เป็นอาชีพด้าน บริการนะคะ ด้านการซื้อขายสินค้าแล้วก็อาชีพผลิตสินค้า ซะส่วนใหญ่นะคะ จะอยู่ในส่วนใหญ่ก็จะเป็นจะพูดถึงอาชีพอิสระอาชีพส่วนตัวพวกนี้นะคะ อ่ะมาดูหัวข้อถัดไปค่ะ อ่านะคะสำหรับสาระสำคัญข้อที่สองนะคะ มาดูที่ความหมายของต้นทุนในงานอาชีพนะคะ เรามาดูความหมายของต้นทุนก่อนค่ะ ต้นทุนหรือว่า cost นะคะ มันคือมูลค่าของทรัพยากรที่สูญเสียไปเนาะ เพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้าหรือว่าบริการนะคะ โดยมูลค่านั้นเนี่ยจะสามารถวัดได้เป็นหน่วยเงินตรานะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะของการลดลงของสินทรัพย์หรือว่า เพิ่มขึ้นของหนี้สินนะคะ มาดูตัวแรกคือต้นทุนในงานอาชีพของธุรกิจบริการเนาะ มันก็จะหมายถึงจำนวนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการให้บริการแก่ลูกค้านะคะ ยกตัวอย่างเช่น ต้นทุนในการ บริการทำสีรถนะคะ ก็จะประกอบด้วยค่าอะไหล่ตัวถังนะคะ ค่าพ่นสีรถนะคะ ค่าแรงงานในการทำสีรถอะไรประมาณนี้นะคะ ต้นทุนสำหรับงานอาชีพซื้อขายสินค้าเนาะ ก็จะหมายถึงมูลค่าของสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ที่ซื้อมาเนาะ รวมรวมกับค่าใช้จ่าย ค่าขนส่งในการจัดซื้อสินค้านะคะ ค่าแรงงานของผู้จัดจำหน่ายสินค้านะคะ แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจัดจำหน่ายสินค้าเนาะ สำหรับต้นทุนในงานอาชีพผลิตสินค้าหรือว่าอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะหมายถึงจำนวนเงินที่จ่ายไปเพื่อใช้ในการผลิตสินค้าทุกขั้นตอนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การนำวัตถุดิบเข้ามาสู่กระบวนการผลิตนะคะ การแปรสภาพจนไปถึงการได้มาซึ่งสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งต้นทุนของธุรกิจนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนแรงงานนะคะ แล้วก็ต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิต แล้วรวมไปถึงต้นทุนอื่นๆที่ทำให้สินค้าสำเร็จรูป ที่ทำให้ได้มาซึ่งสินค้าสำเร็จรูปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยสรุปความหมายของต้นทุนในงานอาชีพได้ว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบริการ ธุรกิจซื้อขายสินค้านะคะ แล้วก็ธุรกิจผลิตสินค้าหรือว่าอุตสาหกรรมเนี่ย จะเป็น จำนวนมูลค่าของทรัพยากรที่จ่ายไปเพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้าหรือบริการนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนแรงงานนะคะ ต้นทุน ค่าใช้จ่ายการผลิต ตลอดจนค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของงานอาชีพนั้นๆนะคะ เพื่อนำมาจัดทำบัญชีเนาะ โดยนะคะ จะมีการจดบันทึกรวบรวมข้อมูล แล้วก็สรุปผลทางด้านต้นทุนของธุรกิจประเภทนั้นๆนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์พื้นฐานในการจัดทำรายงาน ตลอดจนวางแผนควบคุม แล้วก็ตัดสินใจ เกี่ยวกับต้นทุนธุรกิจในงานอาชีพต่างๆ แล้วก็แสวงหาผลกำไรจากการดำเนินธุรกิจนั้นนะคะ อันนี้คือความหมายของต้นทุนในงานอาชีพเนาะ อ่านะคะ ต่อไปนะคะจะมาพูดถึงประเภทของต้นทุนในงานอาชีพกันนะคะ ต้นทุนในงานอาชีพนะคะ จากการศึกษาต้นทุนในงานอาชีพเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนนะคะ ก็จะมีการจัดทำรายงานทางการเงินเนาะ เพื่อรายงานผลการดำเนินงานให้กับผู้ต้องการที่จะใช้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกธุรกิจนะคะ ธุรกิจแต่ละประเภทก็จะมีกระบวนการในการให้บริการแล้วก็การจัดหาสินค้าที่แตกต่างกันเนาะ ก็จะส่งผลให้เกิดการสะสมต้นทุนที่ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งจะมีการจำแนกต้นทุนของธุรกิจแต่ละประเภทออกได้ดังนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ ประเภทของต้นทุนในงานอาชีพตัวแรกนะคะ จะมีการจำแนกตามส่วนประกอบของสินค้านะคะ จำแนกตามส่วนประกอบของสินค้าก็จะประกอบไปด้วยวัตถุดิบทางตรงนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า direct material เนาะ หรืออ่าถ้าเป็นตัวย่อนะคะ เขาจะเรียก ดี เอ็ม นะคะ ดี เอ็ม วัตถุดิบทางตรง direct material นะคะ ตัววัตถุดิบทางตรงนะคะ ก็คือวัตถุดิบที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ที่สามารถวัดได้นะคะ สามารถวัดจำนวนได้ง่าย ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราทำโรงงานรองเท้าหนังเนาะ จะผลิตรองเท้าหนังนะคะ ตัวหนังสัตว์เนี่ยจะถือว่าเป็นวัตถุดิบทางตรงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะคะ ผลิตโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ โต๊ะไม้เนาะ ตัวไม้เนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบทางตรงนะคะ อันนี้คือความหมายของคำว่าวัตถุดิบทางตรงแล้วพูดง่ายๆก็คือวัตถุดิบที่มาใช้ในการผลิตหลักนะคะ หรือเรียกอีกอย่างนึงว่า ดี เอ็ม เนาะ ภาษาอังกฤษนะคะ Direct Material หรือตัวย่อคือ ดี เอ็ม นะคะ ต่อไปค่ะ ค่าแรงงานทางตรงนะคะ ค่าแรงงานทางตรงก็จะเป็นค่าตอบแทนที่ใช้จ่ายให้กับแรงงานที่ทำหน้าที่ในการผลิตสินค้าหรือว่าแปรสภาพวัตถุดิบให้เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ตัวเนี้ยเขาภาษาอังกฤษเรียกว่า ดี แอล นะคะ Direct Labor เออ Direct Labor นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ จะได้ค่าตอบแทนที่สามารถระบุได้ว่าค่าแรงงานที่เกิดนั้นที่เกิดขึ้นนั้นน่ะมาจากการผลิตสินค้าชนิดใดจำนวนเท่ากับเท่าใดนะคะ สามารถคำนวณเป็นต้นทุนสินค้าได้ง่ายเนาะ เอาพูดง่ายๆก็คือค่าแรงงานทางตรงก็คือค่าแรงงานสำหรับบุคคลที่ทำการผลิตสินค้าโดยตรงได้สัมผัสกับตัว สินค้าสำเร็จรูปโดยตรงนะคะ และตัวที่สามก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ หรือ manufacturing overhead นะคะ โอ เอช เนาะภาษาอังกฤษตัวย่อคือ โอ เอช นะคะ ค่าใช้จ่ายการผลิตคือต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการผลิตสินค้าทั้งหมดนะคะ ยกเว้นวัตถุดิบทางตรงและค่าแรงงานทางตรงเนาะ มันก็จะมีวัตถุดิบทางอ้อม ค่าแรงงานทางอ้อม ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์ ค่าเช่าโรงงานนะคะ หรือแม้กระทั่งค่าเสื่อมราคาของเครื่องจักรนะคะ ค่าเสื่อมราคาของอาคารโรงงานอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับตัว ผลิตสินค้านะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการผลิตสินค้าจะถือเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือความหมายของ ค่าใช้จ่ายการผลิตเนาะ แล้วก็แยกจำแนกตามส่วนประกอบของสินค้านะคะ อีกประเภทหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะจำแนกตามงวดเวลาที่ก่อให้เกิดประโยชน์เนาะ ก็จะแยกออกเป็นสองตัวด้วยกันก็คือ ต้นทุนสินค้านะคะ ต้นทุนสินค้าที่ก่อให้เกิดประโยชน์ในอนาคตเนาะ หรือ product cost นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นต้นทุนที่สะสมอยู่ในตัวสินค้า ก็จะประกอบไปด้วยวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง แล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ ต้นทุนสินค้านี้นะคะ จะถือเป็นสินทรัพย์ เนาะ จนกว่าจะถูกขายออกไปนะคะ แล้วก็จะแสดงสินค้าคงเหลือไว้ในงบแสดงฐานะการเงินนะคะ ตัวที่สองคือต้นทุนงวดเวลานะคะ หรือต้นทุนที่ก่อให้เกิดประโยชน์ในปัจจุบันนะคะ ตัวนี้เนี่ย เป็นต้นทุนที่ไม่สะสมอยู่ในตัวสินค้านะคะ จะถือเป็นค่าใช้จ่าย ยกตัวอย่างเช่น ต้นทุนสินค้าที่ถูกขายออกไประหว่างงวดนะคะ เรียกว่าต้นทุนขาย ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ก็อย่างเช่น ค่าใช้จ่ายในการขาย ค่าใช้จ่ายในการบริหารในงวดนั้นๆนะคะ เป็นต้นทุนที่นำไปเปรียบเทียบเนาะกับรายได้ในงวดบัญชีหนึ่งนะคะ เพื่อหาผลการดำเนินงานนั่นเองนะคะ อันนี้คือความหมายของต้นทุนสินค้าต้นทุนงวดเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าจำแนกตามงวดเวลาที่ก่อให้เกิดประโยชน์นะคะ โอเคเนาะต่อไปนะคะ การจำแนกต้นทุนในงานอาชีพนะคะอ่านะคะสำหรับการจำแนกต้นทุนในงานอาชีพนะคะ ก็จะมีการจำแนกต้นทุนในงานอาชีพออกเป็นสามอาชีพด้วยกันนะคะ ต้นทุนในงานอาชีพตัวแรกก็คือต้นทุนในงานอาชีพของธุรกิจบริการนะคะ ของธุรกิจต้นทุนในงานอาชีพของธุรกิจบริการเนาะ ก็จะแบ่งออกเป็นต้นทุนที่ ให้ประโยชน์ในอนาคตนะคะ ต้นทุนที่ให้ประโยชน์ในอนาคตจะเป็นต้นทุนในรูปแบบของสินทรัพย์นะคะ ก็ได้แก่วัตถุวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ใช้ในการให้บริการสินทรัพย์ถาวรนะคะ ในการให้บริการอย่างเช่น อาคาร ยานพาหนะ อุปกรณ์สำนักงานนะคะ ซึ่งจะมีการตัดจำหน่ายเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายตอนสิ้นงวดนะคะ จะอยู่ในรูปแบบของค่าเสื่อมราคานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ค่าเสื่อมราคาอาคาร ค่าเสื่อมราคายานพาหนะ แล้วก็ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงานนะคะ ในส่วนของต้นทุนตามงวดเวลาของธุรกิจบริการนะคะ ก็จะเป็นต้นทุนในรูปแบบของค่าใช้จ่ายนะคะ ได้แก่เนาะเงินเดือนฝ่ายขายแล้วก็บริหารนะคะ ค่าค่าสาธารณูปโภคนะคะ ค่าสาธารณูปโภคก็จะรวมไปทั้งค่าน้ำค่าไฟนะคะอาอาจจะรวมไปถึงค่าโทรศัพท์ด้วยนะคะ คือค่าสาธารณูปโภคต่างๆเนาะ แล้วก็จะมีค่าไฟฟ้านะเอ่อไม่ใช่ค่าไฟฟ้าขอโทษขอโทษค่ะ เป็นค่าพาหนะนะคะ ค่าซ่อมแซม แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ใช้แล้วหมดไปในงวดบัญชีปัจจุบันนะคะ อันนี้ถ้าแยกตามต้นทุนในงานอาชีพของธุรกิจบริการเนาะ ประเภทที่สองนะคะ จำแนกต้นทุนในงานอาชีพ ซื้อขายสินค้านะคะ หรือธุรกิจซื้อมาขายไปนั่นเองนะคะ สำหรับต้นทุนในงานอาชีพซื้อขายสินค้านะคะ เป็นธุรกิจที่ดำเนินการจัดซื้อสินค้าเพื่อ จัดซื้อสินค้าเพื่อนำไปขายต่อนะคะ โดยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงของสินค้านะคะ หรือจะนำไปผลิตต่อเนี่ย มันก็จะกลายเป็น จะคือ จะไม่มีการนำตัวสินค้ามาเปลี่ยนแปลงหรือว่านำไปผลิตต่อเลยนะคะ หรือที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเขาเรียกอีกอย่างว่าธุรกิจซื้อมาขายไปเนาะ ทั้งการขนส่งนะคะ ทั้งเป็นแบบการขายส่งแล้วก็ขายปลีกนะคะ ขายตรง ขายแบบ อีคอมเมิร์ซนะคะ ขายแบบ อีคอมเมิร์ซ เดี๋ยวนี้เขาฮิตเรียกกันแบบนี้นะคะ เป็นการซื้อขายผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนาะ ต้นทุนในอาชีพซื้อขายสินค้าจะจำแนกได้ดังนี้นะคะ ตัวแรกก็คือต้นทุนที่ให้ประโยชน์ในอนาคตเนาะ ต้นทุนที่ให้ประโยชน์ในอนาคตนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยต้นทุนที่สะสมอยู่ในตัวสินค้านะคะ เป็นต้นทุนที่เกี่ยวกับการจัดหาสินค้ามาเพื่อขาย อย่างเช่น ค่าขนส่งนะคะ ก็จะเป็นค่าขนส่งเข้า ค่าขนส่งออกนะคะ ค่าตรวจรับสินค้า ค่าเบี้ยประกันเกี่ยวกับ ตัวสินค้านะคะ อันนี้เป็นต้นทุนที่สะสมอยู่ในตัวสินค้าเนาะ สำหรับต้นทุนที่ไม่ได้สะสมอยู่ในตัวสินค้านะคะ ก็จะเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ถาวรนะคะ แล้วก็สินทรัพย์หมุนเวียนที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจ ยกตัวอย่างเช่น พวกอาคาร ยานพาหนะนะคะ วัสดุสิ้นเปลืองที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจนะคะ ก็จะคิดเป็นต้นทุนในรูปในรูปแบบของค่าใช้จ่าย แล้วก็จะมีการตัดจำหน่ายตามระยะเวลาของการใช้ประโยชน์ไปนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นต้นทุนตามงวดเวลานะคะ ต้นทุนตามงวดเวลาเนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในงวดบัญชีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ค่าโฆษณาเงินเดือนฝ่ายขายและบริหารนะคะ ค่าสาธารณูปโภคแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับธุรกิจบริการเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นต้นทุนตามงวดเวลาจะเกิดขึ้นในงวดนั้นๆนะคะ ตัวต่อไปคือต้นทุนในงานอาชีพผลิตสินค้าหรืออุตสาหกรรมนะคะ ต้นทุนในงานอาชีพผลิตสินค้าหรืออุตสาหกรรมเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องใช้เครื่องมือเครื่องจักรแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ทั้งแรงคนแรงงานนะคะ ทรัพยากรต่างๆ ทรัพยากรการผลิตต่างๆนะคะนำมาแปรสภาพวัตถุดิบให้เป็นสินค้าสำเร็จรูปเนาะ ยกตัวอย่างเช่นโรงงานผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะ ก็จะต้องมีการจัดหาวัตถุดิบเนาะ จัดหาผ้านะคะ จัดหาด้ายกระดุมนะคะ หาแรงงาน จัดตั้งโรงงานนะคะ มีการติดตั้งอุปกรณ์เครื่องจักรนะคะ ในการตัดเย็บนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่าใช้จ่ายอื่นที่เป็นปัจจัยการผลิตนะคะ ที่ใช้ในการผลิตสินค้าโดยจะมีการนำเข้าของปัจจัยการผลิตอยู่สามประเภทด้วยกัน ก็คือตัววัตถุดิบนะคะ ค่าแรง แล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตเนาะ นำมาเข้ามาสู่กระบวนการผลิตนะคะ แล้วก็จะได้มาเป็นงานระหว่างทำจนถึงผลิตเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ถึงจะนำตัวสินค้านั้นนะไปเก็บไว้ในคลังสินค้ารอการจำหน่ายนะคะ ถ้าพูดถึงต้นทุนเกี่ยวกับธุรกิจนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันนะคะ คือต้นทุนที่ให้ประโยชน์ในอนาคตเนาะ ต้นทุนที่ให้ประโยชน์ในอนาคตก็เหมือนกับธุรกิจซื้อซื้อมาขายไปเมื่อกี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นต้นทุนที่สะสมอยู่ในตัวสินค้า ต้นทุนที่สะสมอยู่ในตัวสินค้าก็คือต้นทุนที่กิจการจ่ายไปเพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้านะคะ เพื่อที่จะเตรียมไว้ขายเนาะ ก็จะประกอบไปด้วยสามตัวด้วยกันก็คือวัตถุดิบค่าแรงแล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยนึกถึงสามตัวนี้ไว้ก่อนเลยค่ะ วัตถุดิบค่าแรงแล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ ต่อไปคือต้นทุนที่ไม่ได้สะสมอยู่ในตัวสินค้านะคะ ต้นทุนที่ไม่ได้สะสมอยู่ในตัวสินค้าตัวเนี้ยก็คือต้นทุนที่จ่ายไปเพื่อให้ได้มาซึ่งสินทรัพย์อื่นๆนะคะ นอกจากตัวสินค้าที่ผลิตเนาะ อย่างเช่นสินทรัพย์ถาวร แล้วก็ตัวสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะต้นทุนต่อไปคือต้นทุนตามงวดเวลาเนาะ อันนี้ก็เหมือนกับ เหมือนกับสองธุรกิจที่ผ่านมานะคะ มันก็จะเป็นต้นทุนที่กิจการได้ใช้ประโยชน์ในงวดที่เกิดรายการนะคะ ซึ่งถือเป็นค่าใช้จ่ายเนาะ เออ มี มีพิมพ์ผิดด้วยนะคะ ขอโทษทีเนาะ เดี๋ยวจะกลับไปแก้ไขนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเงินเดือนฝ่ายขายและบริหารนะคะ ค่าโฆษณา ค่ารับรอง ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการอื่นๆนะคะ รวมไปถึงค่าสาธารณูปโภคอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ มันก็จะมี เกิดค่าใช้จ่ายพวกนี้เกิดขึ้นนะคะ ตามงวดตามงวดนั้นๆในเดือนนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือจบบทแล้วนะ จบบทที่หนึ่งแล้วนะคะ มาสรุปกันเนาะ ถ้าให้สรุปนะคะ ธุรกิจในธุรกิจในโลกนี้ทั่วไปเนี่ยก็จะมีลักษณะการดำเนินงานที่แตกต่างกันถูกไหมคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทหลักๆก็ก็คือธุรกิจบริการนะคะ ธุรกิจซื้อขายสินค้าหรือธุรกิจซื้อมาขายไปเนาะ แล้วก็ธุรกิจผลิตสินค้านะคะ ไม่ว่าธุรกิจประเภทไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนก็ตามเนาะ จุดประสงค์หลักของการดำเนินธุรกิจนะคะ ก็คือการแสวงหาผลกำไรนั่นเองนะคะ โดยธุรกิจแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีลักษณะการดำเนินงานที่ต่างกันนะคะ ทำให้เกิดต้นทุนของธุรกิจนั้นๆนะคะ โดยเฉพาะการจำแนกต้นทุนของงานอาชีพต่างๆนะคะ ซึ่งการจำแนกต้นทุนเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปตามประเภทของธุรกิจเนาะ ก็อย่างเช่นธุรกิจบริการไม่มีสินค้าถูกไหมคะ ต้นทุนในงานอาชีพของธุรกิจบริการทั้งหมดเนี่ยก็จะถือเป็นค่าใช้จ่ายเนาะ แล้วก็จะนำไปหักรายได้ จะจะนำไปหักจากรายได้ จากการให้บริการของงวดบัญชีนั้นๆนะคะ ส่วนธุรกิจซื้อมาขายไปจะต้องมีการซื้อสินค้ามาเพื่อขายเนาะ ต้นทุนในงานอาชีพก็จะเป็นต้นทุนของสินค้าที่มีการขายออกไปนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนำมาหักกับรายได้ นะคะ และธุรกิจสุดท้ายก็คือธุรกิจประเภทผลิตสินค้านะคะ ก็จะมีการเตรียมสินค้าไว้ก่อนเนาะ เตรียมสินค้าไว้เพื่อขายนะคะ ต้นทุนของธุรกิจนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ วัตถุดิบค่าแรงแล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตนั่นเองนะคะ ก็จะนำพวกนี้ค่ะมาหักจากรายได้จากการขายสินค้านะคะ ดังนั้นเนี่ยการจำแนกต้นทุนในงานอาชีพต่างๆที่กล่าวมานะคะ ก็เพื่อประโยชน์ในการคำนวณต้นทุนในการจัดทำรายงานทางการเงินนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้งบการเงินเนี่ยมีความรู้ มีความเข้าใจนะคะในเรื่องของการจำแนกต้นทุน จึงจะสามารถจัดทำรายงานทางการเงินได้ถูกต้องนะคะ เหมาะสมกับประเภทของธุรกิจที่เราได้ศึกษานะคะ ตามลักษณะการดำเนินงานของกิจการนั้นๆเนาะ เป็นไงคะ ยากไหมคะสำหรับบทที่หนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นในเรื่องของเนื้อหาซะส่วนใหญ่เนาะ ซึ่งเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ จากเว็บไซต์ที่ครูเอาขึ้นไว้ให้นะคะสำหรับบทต่อไปจะเป็นในเรื่องอะไรก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วเจอกันในบทหน้านะคะ บ๊ายบาย